ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิปยอด Channel นะครับผมกับเกม Mecha Break นะครับผมหรือกันดั้มแบบ Shooting and Fighting นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาไกด์ เกี่ยวกับการเก็บฉายาสีม่วงของตัว sniper NURUKAMI นะครับ ว่าที่เพื่อนๆติดกันมันมี trick อะไรที่จะทำให้เก็บง่ายขึ้นไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาดูกันครับผม ของผมก็ได้มาแล้วเนาะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ไปลงในกลุ่มแอบขิงแอบขิง เพื่อนๆก็ถามว่ามันยังงงๆกันอยู่ ก็ให้ทุกคนเข้าที่สถานีปฏิบัติการเนาะแล้วก็เลือกที่ท้าทาย เลือกตัวที่เราอยากเก็บ อย่างเช่นของผมจะมาไกด์ของNARUKAMI 1 2 3อาจจะไม่เท่าไหร่อาจจะเล่นง่าย ทุกคนอาจจะน่าจะผ่านแบบทุกตัว ส่วนมากจะติดชั้นด่านที่4กับด่านที่5เนาะเดี๋ยวเราไปดูด่านที่4กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปด่านที่5แล้วก็คลิปวิดีโอนี้อาจไม่ได้เล่นให้มันผ่านโชว์เลยนะครับผมเพราะมันยากอยู่ มันจะมีแบบ loop มันอยู่ว่าตรงไหนง่ายตรงไหนยากมันจะอยู่ที่ตัวเองครับ ก่อนอื่นเลยเข้ามาปุ๊บ กด skill 1ของNARUKAMIเรียกเงาออกมา2ตัว
Drone deployed.
และ ให้เรายิงธรรมดา มันจะมีตัวบาง2ตัวครับ แล้วก็ตัวหนา2ตัว ตัวบางก็คือ Falcon กับ มันจะเป็น Sky Rider เห็นไหมมาเนี่ย เรายิงธรรมดาไปเลย ยิงไปเรื่อยๆตรงป้อมมันจะมีป้อม spawn ออกมาเรื่อยๆสังเกตที่หน้าจอของตัวเองเนาะ หนึ่งป้อมเราต้องฆ่าให้ครบ3ตัว แล้วป้อมนั้นจะหาย เนี่ยไอตัวที่แข็งออกมาที่ไม่ใช่ Sky Rider กับ Falcon น่ะ ให้เรากดชาร์จยิง แล้วมันจะแรง ด้านขวาก็จะเกิดแล้วเนี่ย สมมติเรายิงไปได้3 ครั้ง
Beacon on site.
หรือ ว่ายิงให้ตายเลย
Prevent enemy activation.
ถ้าเราไม่พลาดนะ ถ้าเราไม่พลาดเรายิงให้ตายได้เลยแล้วป้อมหายแล้วก็เราก็หันไปยิงอีกทางหนึ่ง ลงไปที่ต่ำๆ
Optical camo deactivated.
ให้ลงไปที่ใกล้ๆ ให้เราสามารถยิงธรรมดาได้ตัว Sky Rider กับ Falcon อย่างเงี้ยทำวนไปครับ
Optical camo deactivated.
มันจะมีแบบ พอดีของมันอยู่ เห็นไหมไอตัวนั้นมาเราก็ซูมยิง
Optical camo deactivated.
ไอตัวที่แข็งๆอ่ะ สาย fighter หรือสายนั้นนะเนี่ยเราก็ซูมยิงมันไป ตัว Sky Rider เราก็ยิงไป ตัว Sky Rider ก้อนมันก็ยิงธรรมดา ให้มันล็อกเป้า ฝั่งขวากำลังจะเกิดเนี่ย ผมก็จะมาสกิดมันทีนึง
Beacon on site. Prevent enemy activation. Drone deployed.
พยายามกด skill spawn skill 1นะไอตัวนี้เราก็ยิงสกัดไว้แค่นี้ ไม่ให้มันโหลดเป็นเงานะ ยิง3ตัวป้อมถึงจะแตก ประมาณนี้ เนี่ย มันใช้เวลาโหลดนานอยู่ครับ
Drone deployed. Weapon not ready.
ยิงสกัดไว้ มันก็มีด้านหลังอีกแต่ยังไม่เสร็จ เราก็มายิงต่อ หันไปหันมายิงเรื่อยๆครับ
Weapon not ready.
แต่จำไว้สกายไรเดอร์กับตัวฟอลคอนให้เรายิงธรรมดาแต่ถ้าไม่มีลูกกระสุนเราก็ ซูมยิงเลย
Beacon on site. Prevent enemy activation.
แต่พยายามอย่าให้ลูกกระสุนหมดเนี่ยยิงสะกิดมันไว้ เหลือ20 กว่านาทีแล้วเห็นไหมนี่ผมเล่นแบบชิวๆเลยนะ
Weapon not ready.
อันนี้โลกตอนนี้ผมโลก เห็นไหม เหลือ 13 วิ
Drone deployed.
เนี่ยวนยิงไปไม่ให้มันโหลดเสร็จแค่นั้นแหละครับก็ผ่านละ ผมก็วนยิงของผมไปเรื่อยๆ
Drone deployed.
พอ ลูกกระสุนอันใดอันหนึ่งหมดผมก็จะเปลี่ยนเป็นนู้น ผมผ่านละ เห็นไหม
Challenge success.
มันไม่ได้ยากครับด่าน4แป๊บเดียวต่อไปด่าน5ด่าน5นี้ยิ่งง่ายเลยแค่กำจัด2ตัวสาย sniper เหมือนกันก็คือ NURUKAMI 1กับอาควิล่าอีก1ตัวเริ่มมาหันไปทางขวากดแยกล่าง
Drone deployed.
ท่อน แยกล่าง1 2พอ2ปุ๊บเรามาอยู่ตรงนี้กด skill 3แล้วเล็งตัวอาควิล่า รออาควิล่ามา อาควิล่าอยู่ตรงนู้นนี่ แล้วเราก็เล็งยิงมันเวลาไม่ต้องห่วงครับ เราเอาชัวร์เอาชัวร์แล้วเราก็ยิง
Drone down. Drone recall.
อย่างเช่นตอนนี้ผมไม่ชัวร์ เราชัวร์ อันนี้ผิดสูตรนิดนึง ที่จริงมันจะ
Droid armor offline.
เราต้องเอาแยกล่างไว้ที่ตรงใดตรงหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอา
Drone deployed.
skill 3อันนี้NURUKAMI รอมันล็อกเป้าแล้วเราก็ยิง
Optical camo activated.
ประมาณนี้ครับง่ายๆ ไอ้ด่านนี้ง่ายอย่าให้NURUKAMI
Drone down.
กับอย่าให้ไอ้ตัวโอฟิ ล่ามันเห็นเราทั้งสองตัวไม่งั้นเราจะโดนยิงสองขา
Drone down. Stabilizing.
มันจะลำบากเรา
Droid armor offline.
แบบนี้ หาจุดที่ตัวอาฟิล่าอยู่
Challenge failed.
เอาอีกรอบมาเดี๋ยวผมขออีกรอบนึง เมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะเกิดด้านขวา เดี๋ยวผมขอดูอาฟิล่าก่อนมันอยู่ตรงไหน อาฟิล่า รอบนี้อาฟิล่า spawn อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมกดแยก
Drone deployed.
เงา พยายามกดแยกเงาอยู่ข้างหลังหินให้ได้นะ พอเราแยกเงาเสร็จแล้วเรามาเล็ง ล็อกเป้ายิง
Drone deployed.
กด skill 1พอยิงปุ๊บกด skill 1ตลอดนะครับ ยิงปุ๊บกด skill 1ตลอดย้ายจุดด้วยก็ได้ตามหามันว่ามันอยู่ไหน มันมาข้างบนนี้แหละ
Drone deployed. Drone down. Drone down.
เราต้องใจเย็นๆนิดนึง หรือไม่งั้นเรามาแอบอยู่ไกลๆเลยเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้
Drone deployed. Weapon not ready.
แล้วเราก็ skill 2หรือ skill 3มีก็ใช้ไป เนี่ยให้เราเห็นมันชัดๆแล้วก็ยิง
Drone recall.
แต่อย่าให้ตัวNARUKAMIเห็นนะเรานะ
Weapon not ready.
คือต้อง1-1ก่อน อย่าไปเล่น2-1กับมันเพราะอย่างนั้นเราไม่ไหวถ้ามี skill 3กด skill 3ครับ ส่วนเล็งตรงนี้ใจเย็น แต่ตอนนี้ผมใจไม่เย็น
Weapon not ready. Drone deployed.
มาไกลเขาแท้ๆ
Drone down.
ไม่ได้ไม่ใช่นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้
Challenge failed.
แล้วก็ ใช้ตัวอื่นๆ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ตัวเดียวอยู่ เดี๋ยวผมถ้ามีตัวไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาทำคลิปวิดีโอไกด์ให้สำหรับการเก็บฉายาสีม่วง ด่านที่4กับด่านที่5ของตัวนั้นๆเนาะอันนี้ง่ายที่ผมเล่นผ่านก็คืออยู่ตรงนี้
Drone deployed.
ผมจะเอาแยกร่างไว้หลังเสามันจะได้ไม่เห็นแล้วผมจะมากด skill 3อยู่ตรงกลางเลย ใจเย็นๆใจเย็นแล้วก็ยิงอย่างนี้แล้วก็กด
Drone deployed.
skill 1ยิงทุกครั้งกด skill 1ทุกครั้ง แต่มันหนีมันหนีแต่มันหนีเราก็ตาม
Drone down. Drone recall.
อีกทีนึง
Drone down.
เฮ้ย
Drone recall.
เหลืออีกดอกหนึ่ง พอตายปุ๊บเรามาเล่นกันNARUKAMIได้ละ ตัวปุ๊บ ไหนมันแดดออกมาแล้วมีไหนไหน นี่ตรงนี้รอล็อกเป้า แล้วก็ ไปตรงนู้นละ ไปตรงนู้นละ ยิง มาขยับมาแล้วครับ เนี่ยอีก2ทีก็น่าจะตายละ อีกทีนึงเหลืออีกตั้ง 50วิเห็นไหม
Weapon not ready.
สวน เรายิงสวนไปเลยเพราะบอท มัน setting มาเหมือนว่าถ้ายิงโดนมันอ่ะ
Weapon not ready.
มันจะหนี เนี่ยผ่านแล้วครับ ด่าน4กับด่าน5แล้วก็
Challenge success.
ผมอาจจะ stream ช่วงเย็นๆด้วยนะใครที่อยากมาเล่นด้วยกันตอนนี้ผมอยู่ rank Platinum ก็สามารถเข้ามาดูใน stream ได้เดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน เก็บ rank ไปด้วยกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณที่มารับชมครับผมมีอะไร แนะนำหรือมีไกด์อะไรดีๆกว่านี้ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้ากับไลฟ์หน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ